ทุกคนคะ เคยไหมที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าขาไม่มีแรง ทั้งที่เมื่อวานก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลย หรือแค่เดินลงบันไดช้าๆ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าทำไมนั้นฝืดจัง วันนี้ช่องสูงวัยใกล้หมอ อยากชวนคุยเรื่องเล็กๆ ที่หนูไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวกับวิตามินเลยค่ะ วันนี้เรามีคำถามที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับอาการง่ายๆ อย่างลุกนั่งช้า ล้มง่าย ลืมบ่อย ไปตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่อาการขาอ่อนแรงหรือมึนหัว แต่มีคนไข้จำนวนมากที่หมอตรวจแล้ว พบว่ามันเริ่มจากแค่สารบางอย่างที่ร่างกายไม่รับเพียงพอค่ะ วันนี้หนูเลยชวนคุณหมอที่เจอเรื่องแบบนี้ทุกสัปดาห์ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ และผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นค่ะ ยังตรวจคนไข้จริงทุกวัน และเข้าใจคนวัยเกษียณมากกว่าใคร หมอมาโกโตะค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับคุณนุ่น สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ หมอดีใจที่ได้กลับมาในรายการอีกครั้ง ฟังที่คุณนุ่นเล่าแล้วหมอนึกถึงคุณตาคนหนึ่งที่เพิ่งมาตรวจตอนต้นเดือน เขาบอกว่าแค่เดินไปห้องน้ำก็เหนื่อย สุดท้ายพอเช็คจริง ๆ ไม่ใช่โรค แต่คือการขาดวิตามิน B12 แล้วนั่นแหละครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้เลย
เมื่อเช้าหนูเห็นคุณแม่พยายามลุกจากเก้าอี้แล้วต้องใช้สองมือยันกับโต๊ะ ทั้งที่ก็เคยนั่งเก้าอี้ตัวนี้มาตลอด หนูเลยเผลอถามว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่า แม่ก็ตอบแค่ว่า คนแก่ก็แบบนี้มันก็ต้องมีเสื่อมกันบ้าง แต่เอาจริงๆ หนูยังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะลุงหมอ ว่าแค่อายุอย่างเดียว มันทำให้ลุกยากเดินช้าขนาดนี้ได้จริงหรอ
หมอว่าคุณแม่คุณนุ่นพูดแบบที่คนสูงวัยส่วนใหญ่เข้าใจเลยครับ คือคิดว่ามันก็ต้องเป็นไปตามวัย แต่ในความเป็นจริง เวลาหมอตรวจเคสแบบนี้ หมอมักจะเช็ควิตามินดีกับ B12 เป็นอันดับแรกเลย เพราะ 2 ตัวนี้มีบทบาทสำคัญกับกล้ามเนื้อและการทรงตัวครับ วิตามินดีช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณต้นขา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักเวลาเราจะลุก นั่งหรือเดิน ส่วนวิตามิน B12 นี่แหละครับ ถ้าขาดมันจะทำให้การส่งสัญญาณประสาทช้าลง เหมือนเวลาเราสั่งขาให้เดิน แต่มันตอบสนองช้ากว่าปกติ แล้วพอเดินช้า ลุกยาก คนก็จะคิดว่าตัวเองแก่แล้ว ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะขาดแค่สารอาหารที่จำเป็น
โห หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ ว่าการขาดแค่วิตามินจะส่งผลกับการลุกนั่งขนาดนี้ แล้วแบบนี้ลุงหมอว่าคนที่ไม่ได้ตรวจร่างกายละเอียดละเอียดจะรู้ได้ยังไงคะว่าตัวเองกำลังพร่องอะไรอยู่
อยากจะบอกว่าคนที่กินดีนอนดี แต่รู้ตัวอีกทีเริ่มลุกยาก เบลอ ลืมง่ายแบบที่คุณแม่คุณนุ่นเจอ ส่วนใหญ่จะมารู้ตอนมีอาการแล้วครับ แต่ถ้าสังเกตให้ดีร่างกายเราจะค่อยๆ ส่งสัญญาณแบบเงียบๆก่อนเสมอ เช่น ขาไม่มีแรงตอนเช้า เดินลงบันไดแล้วเซ หรือบางทีก็ลืมว่าตั้งใจจะทำอะไร
หนูมีเรื่องหนึ่งอยากสารภาพค่ะลุงหมอ บางวันหนูแค่เดินไปในครัว แต่ลืมเลยว่าจะเข้าไปทำอะไร แล้วไม่ใช่แค่หนูนะคะ คุณแม่ก็บ่นแบบเดียวกันเลย คือมันก็ไม่ได้ลืมแบบอัลไซเมอร์ขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนสมองมันเบลอๆยังไงก็ไม่รู้ หนูสงสัยว่าอาการแบบนี้มันเกิดจากอะไรคะ หรือมันคือสัญญาณบางอย่างที่เราควรรู้ตัวไว้
ฟังคุณนุ่นเล่าแล้ว หมอพอนึกออกเลยครับ เพราะหมอเจอเคสแบบนี้เยอะมาก โดยเฉพาะคนวัย 60 ขึ้นไปที่ยังดูแข็งแรงดี แต่เริ่มบ่นว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกจำชื่อของบางคนไม่ทัน หรือหยิบของผิดที่บ่อยๆ หลายคนคิดว่าเป็นเพราะสมองเสื่อม ทั้งที่จริงแล้วในหลายกรณีมันคือการขาดวิตามินกลุ่ม B โดยเฉพาะ B1 กับ B12 ครับ วิตามิน B1 เป็นเหมือนเชื้อเพลิงของสมอง มันช่วยให้กระแสประสาททำงานได้เร็วและสม่ำเสมอ ส่วน B12 จะช่วยดูแลปลอกหุ้มเส้นประสาท ถ้าขาดไปการส่งข้อมูลในสมองจะเริ่มติดติดขัดขัดๆเหมือนระบบอินเทอร์เน็ตที่ช้าลงยังไงอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อ งั้นถ้าเรารู้สึกว่าคิดช้าลงหรือเบลอๆ ไม่ได้แปลว่าเราขี้ลืม แต่บางทีมันอาจจะคือสมองกำลังขาดเชื้อเพลิง แบบที่ลุงหมอว่าเลยใช่ไหมคะ แล้วลุงหมอว่าคนที่กินอาหารครบทุกมื้อยังเสี่ยงขาดพวกนี้อยู่ไหมคะ
เสี่ยงครับคุณนุ่น แม้จะกินครบ 3 มื้อก็ยังขาดได้ เพราะวิตามินบางตัว โดยเฉพาะกลุ่ม B กับ D มันไม่ได้สะสมในร่างกายนาน และที่สำคัญคือ แหล่งอาหารที่เรากินประจำอาจจะไม่ได้มีสารพวกนี้มากพอ เช่น คนที่กินข้าวกับผัดทุกวัน แทบจะไม่ได้ B12 เลยครับ แล้วพอสะสมไปนานๆ ก็เริ่มเห็นผลที่เราไม่ทันรู้ตัว เช่น ลุกยาก เดินช้า หรือแม้แต่อารมณ์ที่เปลี่ยนไปแบบไม่มีเหตุผล
อันนี้โดนเลยค่ะลุงหมอ เพราะหนูสังเกตคุณพ่อที่บ้าน ท่านเริ่มอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่าย แล้วก็ซึมซึมเหมือนจะเหนื่อยตลอดเวลา ทั้งที่นอนครบกินครบทุกมื้อ หนูเลยสงสัยว่าแบบนี้มันเกี่ยวกับภาวะขาดวิตามินหรือเปล่าคะ หรือเป็นแค่อารมณ์วัยทอง
ความเห็นเบื้องต้นของหมอ ผู้สูงวัยที่เคยร่าเริง กลายเป็นคนนิ่งเงียบแบบไม่รู้ตัว หลายคนขาดวิตามิน B6 กับ B12 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างเซโรโทนิน ถ้าขาดก็จะเกิดอาการเหมือนคุณพ่อคุณนุ่นเป๊ะเลยครับ ซึม หงุดหงิด ง่วงง่าย แต่นอนเท่าไหร่ก็ไม่สดชื่น เพราะสมองไม่ได้ฟื้นเต็มที่
แสดงว่าบางทีคนก็อาจจะกำลังขาดบางอย่างแต่ไม่รู้ตัว แล้วไปโทษว่าแก่แล้วก็เป็นแบบนี้เอง ทั้งที่จริง ถ้ารู้เร็ว ชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปเลยได้นะคะ
หมอว่านี่แหละครับจุดที่หลายคนพลาด คือคิดว่าอาการแค่นี้ไม่เป็นไร แต่จริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนเงียบ ๆ ที่ร่างกายส่งออกมา ถ้ามองข้ามบ่อยๆ มันก็กลายเป็นความเสื่อมที่ป้องกันไม่ทันครับ
ฟังดูแล้วมันน่าตกใจอยู่นะคะ เพราะหลายบ้านรวมถึงที่บ้านหนูเองด้วย ก็เชื่อมาตลอดว่าถ้ากินข้าวครบ3มื้อก็พอแล้ว ไม่ต้องวิตกเรื่องสารอาหารเพิ่ม แต่พอฟังลุงหมอเมื่อกี้ หนูเริ่มรู้สึกแล้วว่าอาหารที่เรากินทุกวัน มันอาจจะอิ่มก็จริง แต่อาจขาดบางอย่างที่ร่างกายต้องการได้นะคะ แบบนี้คนที่กินครบ ไม่เคยอดมื้อ ยังมีโอกาสขาดวิตามินแบบไม่รู้ตัวได้จริงหรอคะ
ได้จริงครับคุณนุ่น แล้วมันเกิดบ่อยกว่าที่คิดอีกนะครับ หมอมีคนไข้หลายคนที่กินข้าวครบทุกมื้อ แต่พอเจาะเลือดกลับพบว่า B12 ต่ำผิดปกติ หรือระดับวิตามินดีตกฮวบ เพราะวิตามินพวกนี้ไม่ได้อยู่ในอาหารพื้นฐานมากเท่าไหร่ เช่น B12 ส่วนใหญ่อยู่ในตับ เนื้อสัตว์ หรือไข่แดง ซึ่งหลายบ้านเลี่ยงเพราะกลัวคอเลสเตอรอล ส่วนวิตามินดีก็ต้องอาศัยแสงแดดช่วงเช้า ซึ่งคนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงเพราะกลัวร้อนหรือกลัวผิวเสีย
มันเหมือนกับว่าเรากำลังกินให้อิ่ม แต่ไม่ได้กินให้ได้สิ่งที่ร่างกายต้องการใช่ไหมคะลุงหมอ แล้วหมอเจอเคสที่เขามั่นใจว่าตัวเองแข็งแรง แต่พอเจาะจริง ๆ แล้วขาดแบบหนักเลย มีบ้างไหมคะ
มีเลยครับคุณนุ่น เคยเจอหลายเคสที่ยังแข็งแรงดี ไม่เคยป่วย แต่จู่ๆก็เริ่มเดินเซ ลุกนั่งแล้ววูบง่าย สุดท้ายพอส่งตรวจละเอียด ปรากฏว่าขาด B12 กับ D แบบหนักเลยครับ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะอาการมันค่อยๆมาแบบช้าๆ
หนูมีอาการอีกแบบหนึ่งที่สงสัยค่ะ คุณป้าที่รู้จักคนหนึ่งเขาบ่นว่า ช่วงนี้เริ่มมีอาการมือชา เหมือนมีเข็มจิ้มตลอดเวลา หยิบจับของก็ไม่ค่อยถนัด หนูสงสัยว่าอาการแบบนี้น่ากังวลไหมคะลุงหมอ
หมอว่าอันนั้นคือสัญญาณครับคุณนุ่น โดยเฉพาะอาการชาแบบเรื้อรัง หรือมามาหายหาย มักจะเกี่ยวกับปลายประสาทที่เริ่มเสื่อม ซึ่งวิตามิน B โดยเฉพาะ B1 กับ B12 เป็นตัวสำคัญที่ช่วยดูแลระบบปลายประสาท ถ้าขาดไปนานๆ มันจะเหมือนสายไฟที่เริ่มกรอบ เปราะ ช็อตง่าย เวลาสั่งการก็เลยรวน ส่วนวิตามิน E เองก็มีส่วนช่วยลดการอักเสบของปลอกประสาท ถ้าขาดตัวเส้นประสาทมันจะบอบบางขึ้น แล้วอาการชามือเท้าก็จะมาเรื่อยๆ โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวเลยครับ
ฟังแล้วมันดูใกล้ตัวมากเลยค่ะ เพราะเวลาชาเรามักจะคิดว่าแค่นั่งทับขานานๆ หรือทำงานเยอะ แต่ที่จริงแล้วมันอาจเป็นเสียงเตือนของเส้นประสาทได้นะคะ แล้วแบบนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันจะถึงขั้นเสื่อมถาวรได้ไหมคะลุงหมอ
ได้ครับ แล้วพอเสื่อมไปถึงระดับปลอกประสาท มันจะไม่ค่อยกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะปลายประสาทที่เสียจากการขาดวิตามิน B หรือ E นานๆ จะส่งสัญญาณได้ช้าลง เหมือนสายไฟที่เริ่มไหม้ หมอถึงชอบบอกว่า อย่ารอให้ชารุนแรง หรือล้มแล้วค่อยเช็ค เพราะตอนนั้นอาจสายเกินแก้ครับ
ลุงหมอคะ แล้วอาการที่คนสูงวัยล้มง่าย ขาอ่อน หรือรู้สึกว่าไม่มีเรี่ยวแรงเวลาเดิน มันเกี่ยวกับการขาดวิตามินด้วยไหมคะ
เกี่ยวมากเลยครับ และคนมักไม่รู้ว่าวิตามินดี นอกจากช่วยเรื่องกระดูกแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญกับระบบการทรงตัวโดยตรง วิตามินดีจะช่วยให้กล้ามเนื้อจับจังหวะได้ดีขึ้นทำให้เรารู้ว่าร่างกายกำลังเอียงหรือเสียสมดุล แล้วรีบเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อปรับทันที ถ้าระดับดีต่ำกล้ามเนื้อจะตอบสนองช้าลงนิดเดียวครับ แต่แค่นิดเดียวนี่แหละ ที่ทำให้สะดุด เซ ล้มได้ โดยเฉพาะเวลาลุกจากเตียงตอนกลางคืน หรือเดินบนพื้นที่เปียก
โห แบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเดียวนะคะ แต่คือการสั่งการล่าช้าที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามีอยู่ แล้วลุงหมอว่าคนที่ไม่เคยเจ็บตัวจากการล้มมาก่อน ยังควรตรวจวิตามินพวกนี้ไหมคะ
ควรเลยครับ เพราะการล้มในคนสูงวัยไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อกับระบบประสาทที่เริ่มแผ่วลงแบบเงียบๆ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยล้ม นี่แหละครับ ที่มักจะประมาท แล้วพอเกิดขึ้นครั้งแรก มันไม่ใช่แค่ล้มหรอกครับ แต่มักมาพร้อมกับกระดูกหัก การพักฟื้นยาว หรือแม้แต่เสียความมั่นใจในการใช้ชีวิตไปเลย หมอเลยชอบบอกว่า อย่ารอให้ล้มก่อนถึงจะตรวจครับ หมอเคยเจอเคสหนึ่งที่จำขึ้นใจเลยครับ คุณลุงอายุประมาณ 70 ต้นๆ ยังขับรถไปรับหลานทุกวัน แต่จู่ๆ เริ่มรู้สึกว่าขาไม่มีแรง จะลุกก็ต้องค่อยๆ ยันตัว บางวันเดินเหมือนขากับสมองไม่ค่อยประสานกัน ตอนแรกแกก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร คิดว่าเป็นเพราะนอนน้อยหรือกล้ามเนื้อล้า แต่พอส่งตรวจละเอียดปรากฏว่าระดับวิตามิน B12 ต่ำจนแทบไม่เหลือครับ ไม่มีโรคอื่น ไม่มีเบาหวาน ไม่มีไตเสื่อม มีแค่ขาดวิตามิน B12 มาหลายปี จนเส้นประสาทเริ่มรวน และส่งสัญญาณช้ากว่าปกติ เรียกว่า สมองสั่งเดิน แต่ขาไม่รับคำสั่งเลยก็ว่าได้ครับ
โห ขนาดนี้เลยเหรอคะลุงหมอ แค่สารอาหารตัวเดียว แต่ทำให้เดินแทบไม่ได้เลยเหรอคะ หนูว่าเรื่องแบบนี้หลายคนมองข้ามมาก เพราะเราไม่เคยคิดว่าสิ่งเล็กๆ แบบวิตามินจะส่งผลใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ แล้วที่หมอเจอบ่อยคือ คนมักจะบอกว่าตัวเองยังแข็งแรง เพราะไม่ป่วย แต่จริงๆ แล้วร่างกายเขาอาจกำลังสะสมปัญหาอยู่
หนูเคยได้ยินบางคนพูดว่า ยิ่งอายุมาก ยิ่งรู้สึกเหงา โดยไม่มีเหตุผล เหมือนใจมันแอบ drop ลงช้าๆ ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรชัดเจนเลย หนูเคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัยเกษียณนะคะลุงหมอ แต่พอได้ฟังเรื่องปลายประสาทกล้ามเนื้อเมื่อกี้ หนูเริ่มสงสัยว่า แล้วอารมณ์นี่ล่ะคะ มันจะเกี่ยวกับสารอาหารในร่างกายได้ด้วยหรอ
เกี่ยวเลยครับคุณนุ่น หมอมีเคสคุณป้าคนหนึ่ง อายุ 70 ต้นๆ มาโรงพยาบาลด้วยอาการนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้าโดยไม่มีสาเหตุ แรก ๆ คิดว่าเป็นภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ แต่พอเจาะเลือดกลับพบว่าขาดวิตามิน B6 กับ B12 แบบชัดเจน พอเริ่มปรับอาหารเสริมวิตามินตามระดับที่เหมาะสมไม่ถึงเดือนครับ อารมณ์กลับมาแจ่มใส พูดมากขึ้น ยิ้มบ่อยขึ้น ลูกๆถึงกับถามหมอเลยว่า นี่แม่เราจริงๆเหรอ เพราะเคยชินกับภาพแม่ที่เงียบและเศร้ามานานหลายปี
หนูฟังแล้วขนลุกเลยค่ะลุงหมอ มันไม่ใช่แค่เรื่องใจอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องสมอง สารเคมี การนอน ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วแบบนี้ถ้าเป็นคนที่กินอาหารดี แต่ยังรู้สึก drop บ่อยๆ ควรเริ่มสังเกตยังไงก่อนดีคะ
หมอว่าจุดสังเกตที่ดีเลยคือ อารมณ์ที่เปลี่ยนโดยไม่มีเหตุผลครับ ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงหลังจิตใจอ่อนไหวง่าย ง่วงทั้งวันแต่หลับไม่ลึก หรือเริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ ซ้ำๆ นั่นแหละคือเสียงเบาๆ ที่ร่างกายกำลังบอกว่า อะไรบางอย่างมันพร่องอยู่ แล้วคุณนุ่นล่ะครับ เคยสังเกตอะไรแบบนี้ในคนใกล้ตัวไหม
เคยเลยค่ะ หนูเคยเห็นคุณป้าข้างบ้าน ท่านเคยเป็นคนอารมณ์ดีมากนะคะ แต่ช่วงหลังๆมานี่นั่งเงียบไม่ค่อยทักใคร ลูกหลานก็คิดว่าเป็นเรื่องเหงา เรื่องอายุ ว่าแต่ลุงหมอคะ วิตามินที่เราคุยกันช่วงก่อนๆ มักจะเป็นพวกกลุ่ม B กับ D ซึ่งคนพูดถึงกันบ่อย แต่มีบางตัวที่ดูไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ อย่างวิตามิน E นี่ คนมักจะโยงกับเรื่องผิวพรรณมากกว่า แต่จริงๆ แล้วมันมีผลกับระบบประสาท หรืออารมณ์ในวัยเกษียณด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้คำถามนี้ดีนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าวิตามิน E เอาไว้บำรุงผิวอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นหนึ่งในตัวช่วยลดการอักเสบของปลอกประสาทครับ ยิ่งในผู้สูงวัยที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า หรือรู้สึกเหมือนเข็มทิ่มเวลาตื่นนอน วิตามิน E จะช่วยให้การส่งสัญญาณประสาทลื่นขึ้น เพราะมันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นในสายไฟ ถ้าร่างกายพร่องตัวนี้ไป เส้นประสาทจะทำงานสะดุดเหมือนข้อต่อที่แห้มเกินครับ
แล้วถ้าอยากได้วิตามิน E จากอาหารธรรมดาธรรมดานี่มีอะไรบ้างไหมคะลุงหมอ แบบที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมแพงๆ
ได้เลยครับ อย่างที่หาได้ง่ายในบ้านเราก็มีพวกน้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลืองอะโวคาโด หรือถั่วเมล็ดแข็งต่างๆ เช่นอัลมอนด์เม็ดมะม่วง กินวันละกำมือเล็กๆ ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเยอะ แต่ให้กินต่อเนื่อง และถ้าอยากให้ดูดซึมได้ดี ควรกินร่วมกับอาหารที่มีไขมันดีอย่างปลาทะเลนะครับ
อีกตัวหนึ่งที่หนูเห็นในผลตรวจสุขภาพบ่อยๆ ก็คือวิตามิน B1 ค่ะ แต่หนูไม่แน่ใจว่ามันมีผลต่ออะไรโดยตรง เพราะอาการที่คนพูดถึงก็ฟังดูคลุมเครือ อย่างเช่นเบลอๆคิดช้าๆ อะไรแบบนี้ ลุงหมอพอจะอธิบายได้ไหมคะว่า จริงๆ แล้วถ้าขาด B1 มันส่งผลยังไงกับร่างกายเรา
อธิบายง่ายๆเลยครับ วิตามิน B1 เป็นเหมือนเชื้อเพลิงด่วนของสมองครับ หน้าที่หลักของมันคือเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสให้กลายเป็นพลังงานให้สมองใช้งานแบบทันที ถ้าขาดสมองเราก็จะเริ่มรวนครับ เริ่มจากคิดช้าลง ความจำสั้นลง จัดการเรื่องซับซ้อนได้ยากขึ้น และหลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าหัวมันตื้อๆ โดยที่อาจไม่ทันสังเกต
อ๋อ
วิตามิน B1 มันทำหน้าที่แบบนี้นี่เอง บางทีพอคนเราคิดช้าหรือเบลอๆเรามักจะโทษว่าแก่แล้วไง ทั้งที่จริง ๆ มันอาจเป็นสัญญาณขาดวิตามินก็ได้สินะคะ
ใช่เลยครับ และถ้ามีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน หรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อย วิตามิน B1 จะพร่องง่ายโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในงานวิจัยของจอห์น ฮอปกินส์เคยบอกว่าผู้สูงวัยที่ขาด B1 จะมีอัตราเกิด cognitive decline หรือสมองเริ่มทำงานช้าลง สูงกว่าที่ได้รับเพียงพอถึง 2 เท่าเลยนะครับ
หนูเคยคิดว่าวิตามินที่เกี่ยวกับสมองน่าจะเป็นพวก B12 หรือโอเมก้าอะไรพวกนั้นซะมากกว่า แต่พอฟังลุงหมอพูดถึง B1 เมื่อกี้ทำให้นึกถึงคนใกล้ตัวเลยค่ะ เพราะอาการแบบเบลอๆ คิดช้า ตัดสินใจช้า มันเกิดกับคนรอบตัวหนูหลายคนเลย แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการสังเกตได้ยังไงบ้างคะ ว่าอาการเหล่านี้มันคือสัญญาณที่ต้องระวังแล้วว่าสมองเริ่มเสื่อมจริง ๆ
จริงๆ แล้วเส้นบางๆ ระหว่างเหนื่อยล้ากับสมองเสื่อม มันดูคล้ายกันมากในช่วงแรกๆ ถ้าสังเกตดีๆ จุดที่ต่างกันคือ การตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวครับ คนที่เหนื่อยธรรมดา ถ้าได้พัก ได้นอน หรือได้เปลี่ยนบรรยากาศก็มักจะดีขึ้น แต่ถ้าเป็นภาวะสมองเริ่มเสื่อม หรือที่เราเรียกว่า cognitive decline แม้จะพักก็ยังคิดช้า เหนื่อยใจ ตัดสินใจไม่ไหวแบบเดิมอยู่ ที่น่ากลัวคือ ถ้าร่างกายขาดวิตามิน B1 เป็นเวลานาน สมองจะเริ่มเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานได้ไม่ดี เหมือนคุณมีน้ำมันเต็มถัง แต่เครื่องยนต์จุดไม่ติด คนที่เคยไวจะเริ่มช้าลงโดยไม่รู้ตัว และที่หมอเจอบ่อยคือ กลายเป็นคนที่ลังเล ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลย แม้แต่เรื่องเล็กๆ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าสมองเริ่มขาดพลังงานแบบเรื้อรังแล้วครับ
โห ฟังแล้วดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ หนูว่าหลายคนอาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเรื่องอารมณ์หรือความเครียด แล้วพลาดโอกาสดูแลให้ทันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หมอเจอหลายคนเลยที่รู้ตัวอีกที ตอนเริ่มจำที่จอดรถไม่ได้ หรือเดินไปห้องน้ำแล้วยืนงงอยู่หน้าประตู ตรงนี้แหละครับ ที่หมออยากให้ทุกคนเข้าใจว่า สมองก็ต้องการสารอาหารเฉพาะทาง และวิตามิน B1 เป็นตัวช่วยเล็กๆ ที่มีผลกับความไว ความแม่น และพลังงานสมองมากกว่าที่หลายคนคิดครับ
หนูมีอีกอย่างหนึ่งอยากถามค่ะลุงหมอ บางทีหนูเห็นผู้ใหญ่หลายคน ดูซึมๆ เงียบๆ ทั้งที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรชัดเจนเลย บางคนก็เริ่มหงุดหงิดง่าย หรือไม่อยากเจอใคร มันเหมือนใจเขาค่อยๆ drop ลง แล้วพอถามก็ตอบว่า ไม่ได้เป็นอะไรแค่เหนื่อยๆเบื่อๆ แบบนี้มันจะเกี่ยวกับสารอาหารในร่างกายบ้างไหมคะ
เกี่ยวมากเลยครับ โดยเฉพาะวิตามิน B6 นี่มีผลมากกับอารมณ์ เพราะมันเป็นตัวสำคัญในการสร้างสารสื่อประสาท เช่น เซโรโทนินกับโดพามีน พูดง่ายๆว่าวิตามิน B6 คือผู้ช่วยปรุงอารมณ์ของสมองครับ ถ้าขาด B6 เซโรโทนินต่ำลง จะรู้สึกเบื่อ ง่วง ซึม ไม่ค่อยอยากทำอะไร และถ้าขาดนานๆ คนไข้บางคนถึงกับมีอาการซึมเศร้าเรื้อรัง โดยไม่รู้ว่าเริ่มจากขาดวิตามินด้วยซ้ำ
โห แบบนี้แปลว่าอารมณ์เหวี่ยงเหวียงหรือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ล้วนๆแล้วใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่เลยครับ และหมอเจอหลายคนเลยนะ ที่พอตรวจพบว่าขาดวิตามิน B6 แล้วได้รับเสริมอย่างเหมาะสม อารมณ์ดีขึ้น ไม่หงุดหงิดง่าย
ลุงหมอคะ มีอีกคำถามค่ะ วิตามินที่ได้ยินบ่อยมากคือ วิตามินดี คนชอบพูดว่าช่วยเรื่องกระดูก แต่พอหนูฟังหมอมาเรื่อยๆ เหมือนมันมีบทบาทลึกกว่านั้นเยอะเลย หนูเลยสงสัยว่า ในแง่ของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเรื่องขาไม่มีแรงหรือล้มง่าย วิตามินดีมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
มีมากเลยครับคุณนุ่น จริงๆ แล้ววิตามินดีไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกระดูกแข็งแรง แต่มันคือตัวเชื่อมสำคัญระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อ เวลาเราขยับตัว กล้ามเนื้อจะต้องรับคำสั่งจากสมอง แล้วตอบสนองให้ทัน วิตามินดีช่วยให้การสื่อสารนี้เร็วแม่นยำครับ แต่ถ้าระดับวิตามินดีต่ำแม้เพียงนิดเดียว กล้ามเนื้อจะตอบสนองช้าลงเสี้ยววินาที ซึ่งพอเราเสียจังหวะตอนเดิน หรือลุกจากเตียงตอนกลางคืน มันก็พาให้เราล้มได้โดยไม่รู้ตัว
อ๋อ งั้นที่หลายคนล้มแบบไม่มีเหตุผลชัดๆ อาจเป็นเพราะจังหวะการเกร็งอัวมันช้าไปแค่นิดเดียว แต่อันตรายมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และจากรายงานของ Harvard Health คนที่ขาดวิตามินดีมีแนวโน้มล้มบ่อยขึ้นเกือบ 2 เท่า โดยเฉพาะในคนที่ไม่ได้ออกแดด หรือไม่ได้เสริมอาหารที่มีวิตามินดี หมอว่าประเด็นนี้มันใกล้ตัวมากเลยครับ เพราะคนที่ยังไม่เคยล้มก็มักจะคิดว่ายังแข็งแรงดี แต่จริงๆ แล้วระบบควบคุมการทรงตัวมันเสื่อมลงก่อนที่เราจะรู้ตัวเสมอครับ
แบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อ แต่คือระบบควบคุมจังหวะในร่างกายสินะคะ น่ากลัวตรงที่มันไม่มีสัญญาณเตือนชัดๆด้วย พอฟังมาทั้งหมด หนูเริ่มรู้สึกว่าวิตามินพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเสริมแล้วนะคะลุงหมอ แต่มันเหมือนเป็นตัวตั้งต้นของการเสื่อมถอยของร่างกาย ในแบบที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย แล้วถ้าเราจะสรุปกันแบบง่ายๆค่ะ วิตามิน 5 ตัวที่ผู้สูงอายุขาดไม่ได้ มีตัวไหนบ้าง แล้วช่วยอะไรเป็นหลัก
หมอสรุปให้แบบนี้เลยครับ 1. วิตามิน B1 ช่วยสมองทำงานลื่นไหล ลดอาการเบลอ คิดช้าที่หลายคนคิดว่าเป็นแค่แก่ 2. วิตามิน B6 ช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาท อารมณ์แปรปรวนง่าย หรือซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัวก็มาจากตรงนี้ 3. วิตามิน B12 สำคัญกับระบบประสาท ป้องกันอาการชาที่มือเท้า และการเคลื่อนไหวช้าลง 4. วิตามินดี นอกจากกระดูกแล้วยังช่วยการทรงตัวและการตอบสนองของกล้ามเนื้อ ช่วยป้องกันล้ม 5. วิตามิน E ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเส้นประสาทไม่ให้เสื่อมเร็ว โดยเฉพาะปลายประสาทที่มือเท้า
อ๋อ แบบนี้แต่ละตัวก็ตอบโจทย์ปัญหาที่คนสูงวัยเจอบ่อยเลยค่ะ ทั้งเบลอ ชา ล้มง่าย นอนหลับไม่ลึก หรือแม้แต่อารมณ์แปรปรวน
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือ อาการพวกนี้มันไม่ออกมาพร้อมกัน บางทีแค่อ่อนแรงเล็กน้อย หรือคิดอะไรช้ากว่าปกติ ถ้าเรารอให้มันชัดเจนอาจสายเกินไป
แล้วลุงหมอมีวิธีแนะนำไหมคะ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำลังพร่องวิตามินตัวไหน
เบื้องต้นหมอแนะนำ2ทางครับ สังเกตตัวเองจากอาการเล็กๆ เช่น อ่อนเพลีย ชาบ่อย คิดช้า หรืออารมณ์เหวี่ยง เจาะเลือดตรวจเฉพาะพวก B12 D และโฟเลต ซึ่งโรงพยาบาลทั่วไปสามารถตรวจให้ได้ ถ้าระดับต่ำจริงๆ การเสริมเฉพาะจุดจะช่วยชะลอความเสื่อมได้แบบชัดเจนมากครับ
ฟังวันนี้แล้วหนูเข้าใจเลยค่ะ ว่าความเสื่อมในร่างกายมันไม่ได้มาทีเดียว แต่มาทีละนิด ทีละจุด จากของที่เราไม่คิดว่าเกี่ยว เช่น แค่ขาดวิตามิน B หรือ D แต่พอสะสมไปเรื่อยๆ มันกลับกลายเป็นล้มง่าย คิดช้า อารมณ์เหวี่ยง แบบที่คนรอบข้างเริ่มสังเกตได้ หนูว่าบางทีการดูแลสุขภาพวัยเกษียณ ไม่ใช่แค่กินน้อยเคลื่อนไหวบ้าง แต่มันคือเข้าใจว่าอะไรพร่องแล้วเติมให้ตรง
จริงครับ คนวัย 60 ขึ้นไป ถ้าเริ่มต้นจากแค่เข้าใจร่างกายตัวเองว่าขาดอะไร เราจะยืดอายุการใช้งานของร่างกายได้อีกเยอะเลย หมอเคยเจอคนไข้หลายคนที่อาการเหมือนจะต้องพึ่งไม้เท้าตลอดชีวิต แต่พอรู้ว่าเขาขาดดีกับ B12 แล้วเสริมอย่างถูกต้อง แค่ 2-3 เดือน กลับมาเดินได้ดีขึ้นจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องวิเศษอะไรเลยครับ มันคือร่างกายตอบสนองกับสิ่งที่มันรอคอย
ขอบคุณลุงหมอมากๆเลยค่ะ หนูเชื่อว่าใครที่ฟังจนถึงตรงนี้ น่าจะได้มุมมองใหม่ว่า วิตามินไม่ใช่แค่เสริม แต่คือเชื้อเพลิงชีวิตสำหรับวัยเกษียณ ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ชอบล้ม เพลีย เบลอ หรือหงุดหงิดง่าย ลองย้อนกลับไปฟังดูอีกทีนะคะ ว่าร่างกายเรากำลังส่งสัญญาณแบบไหนอยู่
และถ้าใครอยากเริ่มตรวจหรือเสริม หมอแนะนำให้เริ่มจากปรึกษาหมอเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ หรือคลินิกสุขภาพประจำปีครับ บางครั้งแค่การตรวจง่ายๆ ก็พาให้ชีวิตหลังวัย 60 เปลี่ยนไปอีกแบบเลยครับ